ตายวันวันๆมันทำไม่ได้เกิดมาทำไรวะ ไม่มีประโยชน์สักสิ่งฮารุยชาดมัวชาดเอ้ย
แม่หนูเจ็บหยุดตีหนูได้แล้ว
ไปไปไป แหล่อะไรกันนี่ผู้สู อัง อัง ไม่ไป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 หาหมอไป
เด็กหญิงนูริฮัน มีอาการยังไงบ้างคะ ปวดเมื่อยตรงไหนหรือเปล่า เป็นไข้หรือว่ามีอาการไอเจ็บคอ
หนูปวดเมื่อยตามร่างกายค่ะหมอ
หมอต้องขอตรวจร่างกายเพิ่มนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ บ้านพักเด็กและครอบครัวหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ เจ้าหน้าที่นักสังคมสงเคราะห์บ้านพักเด็กและครอบครัวค่ะ น้องอังอาศัยอยู่บ้านบริเวณแถวนี้ไหมคะ พอดีเป็นนักสังคมสงเคราะห์จะมาสอบถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมหน่อยค่ะ
โอ๊ยฉันไม่อยากจะพูดค่ะ พอดีว่ามันอะทุบลูกมันทุกวันเลย
จริงพี่มันตีลูกมันทุกวันเนี่ย ล่าสุดไปโรงพยาบาลอะนะ ฉันเห็นไม่เห็นมาหลายวันแล้วไม่รู้เป็นยังไงบ้าง
จริงๆ ฉันเห็นทุกวันเลย
ใช่ไหมพวกแก
ใช่แกเห็นตัวช้ำหมดเลยด้วยนะ
เห็นไหม อืมจริงเนาะ
มีอะไรไหมคะ
คุณแม่คะดิฉันนักสังคมสงเคราะห์ได้ข่าวมาว่าคุณแม่ทำร้ายร่างกายลูกจะให้ดิฉันช่วยเหลืออะไรบ้างคะ
ใครใครได้ข้าวมาแต่ไหนคะ ลูกฉันฉันจะทำบือก็ได้ มันคือลูกของฉัน
ให้คุณแม่ช่วยเปิดใจจะได้ทางเราจะได้ช่วยเหลือคุณแม่ ตามที่คุณแม่ต้องการค่ะ
เราเข้ามาก่อนค่ะ
โดยสรุปนักสังคมสงเคราะห์และแพทย์มีความสอดคล้องและเกี่ยวข้องกันอย่างแน่นอน เนื่องจากบทบาทของแพทย์ในการดูแลผู้ป่วยเด็กที่ถูกทำร้ายร่างกาย คือ การวินิจฉัยรายงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นมูลนิธิเด็กและครอบครัว บ้านพักเด็กและครอบครัว หรือสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในแต่ละพื้นที่ การดูแลรักษาผู้ป่วยเด็ก รวมถึงการประคับประคองสภาพจิตใจของคนในครอบครัวเด็กด้วย พึงระลึกไว้เสมอว่าการกระทำทุกขั้นตอนเป็นไปเพื่อประโยชน์แก่เด็กเป็นสำคัญ